วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ตรงกับวันวาราลักษมีวรัทตัมวันมงคลในการขอพรความรักความมั่งคั่งจากพระแม่ลักษมี ซึ่งหนึ่งในคนบันเทิงดาราสาวนักธุรกิจวุ้นเส้นวิริฒิพาภักดีประสงค์ที่ก่อนหน้านี้ตามรอยไหว้ พระแม่ลักษมีที่วัดไผ่เงินจนหน้าที่การงานธุรกิจประสบความสำเร็จโดนยกให้เป็นเจ้าแม่และผู้นำเรื่องมูไปแล้ว ไม่ใช่ค่ะไม่ได้ถึงขนาดนั้นเพราะว่าจริงๆแล้วเพิ่งมาเข้าวงการนี้ตอนรู้จักพี่มดดำแต่ก็ยังไม่ได้เยอะขนาดเขาเอาเฉพาะที่อยากพาตัวแทนมาเสริมดวงมากกว่าใครบอกว่าที่ไหนดีก็ตามมาดูขนาดไม่ได้เป็นผู้นำแต่ล่าสุดก็สร้างองค์พระแม่ลักษมีที่วัดไผ่เงินโชตนาราม อันนั้นอยู่เหนือศีรษะมานานมากใครที่รู้จักวุ้นมานานก็จะรู้ว่าวุ้นพูดแต่เรื่องของพระแม่ลักษมีอย่างที่อื่นเนี่ยเราก็ตามตามเขาไปไม่ได้ไปเยอะมากเพราะรู้สึกว่าทุกอย่างมันต้องทำขออย่างเดียวไม่พอแล้วถ้าเกิดจิตใจไม่ได้สงบด้วยยิ่งทำก็จะไม่ดีกับตัวเองเลยรู้สึกว่าเราเชื่อในเรื่องของการสวดมนต์ตักบาตรไหว้พระปกติแล้วเทวดาที่ดูแลเราทุกคนก็จะมีหมดแหละว่าใครเป็นคนดูแลสายไหนวุ้นก็อาจจะสายพระแม่ลักษมีก็เลยได้ไปสร้างแล้วที่มีทุกวันนี้หรือรู้สึกว่าอยู่แล้วอุ่นใจประสบความสำเร็จในเรื่องงานบางอย่างก็นึกถึงท่านอยู่แล้วแต่คนตามไปเยอะมากอนุโมทนาบุญแล้วกันวุ้นรู้สึกว่าพระแม่ลักษมีเหมือนเป็นที่รู้จักเยอะๆมาช่วงหลังๆนี้เองแล้ววุ้นก็ไม่คิดว่าตัวเองเป็นคนที่ทำให้คนรู้จักท่านเยอะขนาดนี้เมื่อก่อนส่วนใหญ่คนจะรู้จักพระพิฆเนศเป็นหลักแล้วก็หลังๆเริ่มมีเทพองค์ต่างๆที่เขานับถือกันส่วนพระแม่ลักษมีวุ้นยังคิดว่าคนยังไม่ได้พูดถึงเยอะมากแต่พอตั้งแต่วุ้นสร้างก็รู้สึกว่ามีคนให้การตอบรับดีซึ่งทุกคนก็มาบอกว่าจริงๆรู้จักมานานแล้วแต่ไม่รู้จะไปไหว้ที่ไหนเลยรู้สึกแฮปปี้ที่ได้สร้างท่านขอล่าสุดที่ได้มาเยอะเลยยังไม่ได้ค่ะทุกอย่างเป็นคอนเทนต์อย่าเพิ่งเชื่อจะดูเกินไปเดี๋ยวสรรพากรมาตามหัวเราะคือพอมาเริ่มทำธุรกิจเราทำก็อยากเสริมดวงด้วยอยากให้ตัวแทนที่มาอยู่กับเราขายดีๆเลยจัดเรื่องการไหว้พระเกิดขึ้นจริงๆไม่ได้มีแค่สายของพราหมณ์หรือว่าวัดแขกแต่อย่างฮ่องกงก็จะพาไปไหว้เหมือนที่ทุกคนไปไหว้แหละแต่เรามีคอนเทนต์คนเลยจะเห็นเยอะหน่อยว่าเราพาไปมูแต่ว่าจริงๆเราก็ตามตามเขาไปเหมือนกันส่วนที่เห็นใน ติ๊กต็อก ที่เขาลงกันใช่ปะ เราเข้าไปดูแล้วก็คิดว่าไปได้ตอนไหนวะ หัวเราะ อย่างที่มีคนบอกว่าคนที่สร้างจะได้ช้าสุด คนที่ไปไหว้ตอนนี้ก็ไปขอได้เลยค่ะ ส่วนคนที่สร้างจะรู้สึกว่าอยากให้คนมาไหว้ท่านมากกว่า จริงๆ เราก็ไม่ได้หวังถึงขั้นว่าต้องได้เลยก่อนใคร แต่เราแค่อยากให้ทุกคนรู้จักท่าน แล้วก็ค่อยๆ เสริมให้เราค้าขายดีและมีกำไร โอเคไหมที่คนติดภาพเป็นเจ้าแม่สายมูไปแล้ว แล้วแต่เลยจริงๆ ถ้ามาถามวุ้นก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไร นอกจากเรื่องพระแม่ลักษมีองค์เดียว แต่คิดว่ามันก็ไม่ใช่ภาพลักษณ์ที่จะต้องมาแก้ไขอะไร คนก็ไหว้พระปกติแหละ แต่ว่าแค่วุ้นอาจจะเป็นข่าวเยอะหน่อย หรือคนทำคอนเทนต์ให้วุ้นเยอะหน่อยในเรื่องนี้ คนมาถามเคล็ดลับเยอะไหม เยอะนะแต่คนที่เขาปังๆแล้วไม่ได้ไหว้เลยก็มีนะคะ คนที่มูแล้วได้ก็มี วุ้นจะเป็น feel ที่ไม่ได้มูหนัก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จะมูในสิ่งที่ตัวเองศรัทธามากกว่า เคล็ดลับในการไหว้พระแม่ลักษมีคือท่านจะชอบในเรื่องความสวยความงาม เราถึงได้ทำ product เกี่ยวกับ skincare พระแม่ชอบสีชมพูก็จะมีคนเอาดอกบัวสีชมพูไปถวาย แล้วก็จะมีผ้าสารีที่เป็นสบายห่มพระแม่รวมถึงเครื่องประดับต่างๆและขนมที่พระแม่โปรด ตอนนี้ search Google แล้วมีขึ้นว่า ตามรอยวุ้นเส้น ก็ดีค่ะ ถ้าทำให้ทุกคนชีวิตดีขึ้น มีเงินเยอะขึ้นมันก็ดีอยู่แล้วซึ่งเราก็เป็นแค่คนนำพามากกว่า ใครจะได้ก็ต้องลงมือทำหมดแหละ มีเล็งไปสร้างที่อื่นเพิ่มเติมไหม ใจเย็นใจเย็นยังไม่มีบุญพอกว่าจะได้สร้างองค์นี้เป็นสิบปีนะคะ วุ้นนับถือท่านมาตั้งแต่อายุสิบห้า แต่ก็พยายามจะสร้างมาทุกห้าปีตั้งแต่รู้จักท่านแต่ก็ไม่ได้ ส่วนหลังจากนี้ถ้ามีบุญบารมีพอคงได้สร้างเพิ่มค่ะ